Take me away. I wanna run to you every night. Let me
สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะมาชวนเพื่อนๆทำสบู่เหลวล้างมือในงบเจ็ดบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราใช้สบู่นกแก้ว original แบบนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก้อนหนึ่งก็จะตกประมาณ เจ็ดแปด บาทเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ สูตรที่ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำวันนี้ไม่ต้องต้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงนะคะ นี่นะคะ สบู่ที่เป็นก้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะ วันนี้ป้าหมูใช้สูตร original แบบนี้เลยนะ เราจะเอามาขูดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ เพื่อนๆมีที่ขูดแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ใช้เป็นที่ขูดเส้นมะละกอก็ได้นะ นี่นะคะป้าหมูก็จะขูดแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็เราก็ขูดสบู่เป็นผงแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราขูดสบู่เป็นผงแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ วันนี้ป้าหมูใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ เราจะเทผงสบู่ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะนี่นะคะ พอเราเทผงสบู่ลงไปในเครื่องปั่นแล้วนะ วันนี้นะคะเราใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ แต่ว่าเราจะเติมลงไปแค่ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ นี่นะคะ เราเติมน้ำเสร็จแล้วก็ปั่นเลยนะหนึ่งนะคะพอปั่นเสร็จก็เทใส่กะละมังนะคะเพื่อนๆ นี่นะกะละมังที่เราเตรียมไว้นะคะ ดูนะคะ เป็นครีมแบบน่าใช้มากๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำสูตรนี้นะคะ ไม่ต้องใช้สารกันเสียนะคะ ไม่ต้องใช้กลิ่นน้ำหอมมาผสมเลยนะ คือหอมแล้วก็ใช้ได้นานมากเลยนะคะ เหลือนะคะ เราจะเทลงไปในเครื่องปั่นนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวครีมสบู่ออกมานะ เพื่อนๆก็เททีละน้อยนะคะ นี่นะคะ ยังเหลืออยู่เพื่อนๆก็เติมน้ำที่เหลือนะลงไป นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นครีมแบบนี้นะคะ น้ำที่เหลือนะ น้ำที่เหลือ จากที่เราเตรียมไว้หนึ่งลิตรก็เทลงไปนะคะ เทลงไปในกะละมังแล้วเพื่อนๆค่อยๆคนนะ เราจะได้สบู่ที่เป็นสบู่เหลวเป็นครีมอาบน้ำนะคะ สูตรนี้จะฟองเยอะด้วยนะ ไม่ต้องต้มให้เสียเวลานะคะ สูตรนี้คืออาบน้ำฟองเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ครีมแบบเนื้อมูสเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้ครีมอาบน้ำที่เป็นเนื้อมูสเลยนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำที่เราเทลงไปรอบสุดท้ายนะ ให้เข้ากับเนื้อครีมสบู่นะคะ สูตรนี้ไม่เหนียวไม่หนืดนะคะ สูตรนี้คือเป็นครีมอาบน้ำนะคะ เป็นเป็นเนื้อครีมเลยนะ แบบนี้นะ ไม่ต้องต้มให้เสียเวลานะ เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าสียังอ่อนเกินไปนะ เราก็เติมสีเข้าไปได้ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะติดผิวหรือว่าแพ้ไหม เพราะว่าเราใช้สีผสมอาหารนะ เพื่อนๆ ใช้สบู่สีอะไรก็เติมสีนั้นลงไปได้เลยนะ ป้าหมูใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ ไม่มีอันตรายอะไรนะ ค่ะเราก็เติมเข้าไปคนนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะสวยน่าใช้ขึ้นมาทันทีเลย สูตรนี้นะคะ เห็นไหม เราจะได้เป็นเนื้อครีมเลยเห็นไหมคะ เป็นเนื้อมูสแบบใช้ง่ายเลยนะคะ นี่นะคะ เราเทลงไปในภาชนะเอาไว้ใช้ได้เลยนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องรอให้ฟองยุบเลยนะ ตัวนี้ป้าหมูให้เพื่อนๆได้เป็นเนื้อครีมอาบน้ำที่แบบละมุนมากนะ ฟองก็เยอะนะ เดี๋ยวเราจะเทลงขวดเลยค่ะ นี่นะคะป้าหมูก็เทใส่ขวดเอาไว้ใช้งานแล้วนะคะเพื่อนๆ ขวดนี้หนึ่งนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ขวดนี้หนึ่งลิตรนะ แล้วก็ยังจะเหลือ ในกะละมังอีกนะคะ ป้าหมูใช้น้ำสะอาด แค่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะ หรือหนึ่งลิตรนะคะ พอเราตี กับสบู่ที่เราขูดฝอยไว้ เขาก็จะตีเป็นเนื้อครีมนะคะ เพิ่มปริมาณ ให้เราอีกนะคะ นี่เกือบสองลิตรเลยนะ พอตีออกมา พอตีออกมา พอปั่นออกมาแล้วนะคะ เนื้อครีมของสบู่ก็ขึ้นฟูมานะคะ ได้เกือบสองลิตรเลยนะคะเพื่อนๆ คุ้มมากๆเลยนะคะ ในงบแค่ประมาณ เจ็ดแปด บาทนี้นะ เหมาะสำหรับสำหรับใช้ในโรงเรียนนะคะ ที่ต้องวางสบู่ไว้ให้เด็กล้างมือนะ ถ้าวางเป็นก้อนเขาก็อาจจะลื่นไหลไปทางอื่นนะคะ มันก็ อันตรายด้วยนะ ถ้าเราทำเป็นครีมไว้อย่างนี้นะคะ เป็นครีมเป็นสบู่เหลวไว้แบบนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะ แล้วก็ใช้จนหมดไม่มีเหลือเศษสบู่เลยนะคะ ใช้ได้จนหมดเลยนะ เหมาะสำหรับร้านอาหารอะไรที่จะต้องมีสบู่ไว้ให้กับลูกค้าล้างมือนะคะ ถ้าเราวางเป็นก้อนซะนะคะ ก็ หลายมือจับนะคะ ก็จะแบบมีเชื้อโรคติดได้นะ ถ้าเราทำเป็นสบู่เหลวหรือเป็นครีมล้างมือแบบนี้ไว้นะคะ ใส่ขวดไว้แบบนี้นะ สมาชิกลองดูนะ ก้อนหนึ่งเท่านั้นเองนะที่ป้าหมูใช้เนี่ยได้เกือบสองลิตรนะ ประหยัดมากๆเลยนะคะ ฟองก็เยอะด้วยนะ สูตรนี้ป้าหมูการันตีเลยนะว่าฟองเยอะ เราตีจนเป็นเนื้อครีมเนื้อมูสออกมาแบบนี้นะคะ ใช้น้ำไปเพียงแค่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะ แต่ปั่นออกมาได้สบู่เหลว เป็นเนื้อครีมนะ เกือบสองลิตรเลยนะคะเพื่อนๆ คุ้มมากๆเลยนะ ประหยัดด้วยนะคะ ใช้ได้แบบเรือนนะ ใช้เป็นสบู่เหลวอาบน้ำได้นี่เกือบสองเดือนเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปการทำสบู่ก้อนเป็นสบู่เหลวในงบเจ็ดบาทนะ ป้าหมูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิกนะคะ เพื่อนๆชอบวิดีโอที่ป้าหมูทำก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ